มูลของม้านี่สามารถทำปุ๋ยได้ไหมครับ
เศษฟางเศษหญ้า แล้วก็รดน้ำให้มันมีเกิดจุลินทรีย์ของมันนะคะ ประมาณ3 เดือนมันจะเป็นดินดำปลูกผักนี่อย่างงามเลย
ครับ
มันก็จะเป็นดินดำใช้ดินดำใช่ค่ะใช่ค่ะเขาจะเหมาะสำหรับพืชกินใบกับพืชมีผล
อันนี้ผักที่ใช้ มูลม้าขี้ม้าใช่ไหมครับ
เนี่ยค่ะ อันนี้หมักละ เนี่ยหมักแล้วมันจะเป็นดินดำแบบประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
เนี่ย แต่ถ้าเป็นต้นกล้าเล็กนี่จะสู้ไม่ไหวนะคะ ต้องเป็นต้นกล้าขนาดนี้ก่อนแล้วถึงแยกเอามาปลูกลงดินได้
อืม
ถ้าเกิดจะให้ต้นกล้าขนาดเล็ก ได้ผลเนี่ยต้องหมักเพิ่มอีก
ต้องคลุกกับดินก่อนใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ แล้วก็มีเศษฟางเศษอะไรเนี่ยตอนนี้หนูก็กำลังหมักอยู่เนี่ย หมักใช้ธรรมชาติแล้วเนี่ย ดูมันจะออกลูกพี่ แล้วรสชาติมันจะอร่อย หวานกรอบ
หมักกับดินแล้วก็ฟางไหมครับหรือ
ใช่ค่ะ ฟางเศษใบไม้เศษหญ้าหมักกับดินขี้ม้ารวมกัน คือม้ามันมีเศษฟางเศษหญ้าอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ก็มาหมักรวมกับขี้ม้าหมักไว้ค่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นดินดำยิ่งผักขึ้นช่ายตระกูลผักขึ้นช่ายผักชีเนี่ยก้านเนี่ยจะใหญ่กรอบอร่อย
อืม อันนี้คือผักที่ปลูกไว้กินกับลาบ
ใช่ค่ะเราปลูกพืชผักสวนครัวพอดีตอนนี้กำลังจะทำห้องครัวก็เลยโละผักออกหมดเลย
ครับ
ปกติมันจะต้องเต็มมากกว่านี้ เนี่ย อันนี้เขาก็กำลังออก อันนี้มีต้นเดียวนะคะเนี่ย
มะเขือเทศมะเขือส้ม
ค่ะใช่ค่ะ ธรรมชาติของเขานั่นเนี่ยค่ะ ถ้าเราขุดลงไปเนี่ยสิ้นเดือนจะเนี่ยไส้เดือนจะเยอะมากเลย เนี่ยอันนี้เป็นดินดำแล้วนะคะ แต่เพียงแต่ยังไม่ได้ขุดดินออกไปทำนั่น ว่ามันไม่ได้กินเหมือนวัว
ปุ๋ยขี้ม้าไม่มีวัชพืช
มันจะไม่มีต้นหญ้าเศษหญ้าขึ้นที่มันเป็นหญ้าที่ว่าวัวมันกินไปเรื่อยเนาะมันจะมีเม็ดธัญพืชมาแต่ม้ามันกินแต่แพงโกล่า
ชาวบ้านทั่วไปแบบถ้าเสร็จซื้อสักตัวตัวสองตัวเอาไว้ ขี่ไปนาไปอะไรนี้ได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้อยู่ค่ะจะต้องขี่เป็นนะคะ
มัน <laughs> ต้องฝึกมันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องมาฝึกขี่ก่อนค่ะ
การทำความสะอาดคอกม้านี่ต้องทำทุกวันทุกเช้าใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นคอกที่ฟาร์มส่วนใหญ่เนี่ยเพราะว่าขี้ม้ามีเชื้อแบคทีเรียเฮ้ยเชื้อบาดทะยัก เชื้อบาดทะยักเวลาม้าเจ็บม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยว <coughs> ถ้าเราไม่ได้ให้วัคซีนบาดทะยักอ่ะมันจะมีโอกาสเป็นบาดทะยักได้ง่ายแต่มันไม่ได้เป็นเสมอไปนะเพียงแต่ว่าในขี้ม้ามันมีเชื้อบาดทะยักของมันอยู่แล้ว
อืม ต้องล้างทุกวันทุกเช้า
แต่ถ้าเป็นที่ฟาร์มเราเลี้ยงหลายตัวเนาะเราเป็นม้า
ครับ
ต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะม้านอกม้าอะไรเงี้ยมันถ้ามันเกิดความเสียหายมันเป็นแล้วมันรักษายาก